สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ อีไอตัวนี้เขาเรียกว่า นางอายนะครับ เป็นสัตว์เชื่องช้า นี่นะครับเชื่องมาก หนู นี่นะครับ น่ารักมากครับผม เป็นสัตว์เชื่องช้า ที่ไม่ดุร้ายหา พวกพืช ผลไม้แมลงพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ตัวเล็ก ไปแล้ว แม่ไปไหน นี่นะครับ เชื่องมาก น่ารักเลย ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี เดินหาเห็ดถ้าพบเจอ เจ้าตัวเนี้ยอย่าไปทำอะไรมันนะครับ น้องเขาน่ารักมาก โอเคไปละ บาย